สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ พบกับช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ เป็นวันที่ น้องสายฝนกับแม่กำไลนะคะ ต้องแยกจากกันเพื่อสายฝนจะได้เข้าโรงเรียนนะคะ อายุถึงกำหนดเข้าโรงเรียนแล้ว ควานต้นก็เลยเอาแม่กำไลนะคะ มาผูกไว้ที่หลัก พี่ใบบัวนะคะ เพื่อเป็นการ แยกแม่นะคะ ให้น้องสายฝนได้เข้าโรงเรียนนะคะ อาการของคุณแม่ก็จะคิดถึงลูกสาวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ใบบัวก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ คิดถึงลูกนะคะ ดูพี่บัวนะคะ ก็จะรอตอบรับอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของพี่ใบบัวนะคะ จะอยู่ใกล้กันนะคะ ส่วนแม่กำไลนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้ คิดถึงลูกนะคะร้องไห้ แต่ก็ถึงเวลาต้องเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ เหมือนอย่างเราผู้ปกครองละค่ะ เด็กอนุบาล2 ขวบ ก็ต้องเข้าโรงเรียนนะคะ เพิ่งทำการแยกตอนเช้านี้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพ่อควานก็กำลังแยกพี่ใบบัวออกไปนะคะ ไม่งั้นวันนี้เสียงดัง ทั้งวันแน่เลยนะคะ แม่กำไลร้องอยู่ทางนู้นใบบัวก็จะเล่นอยู่ฝั่งนี้นะคะ ดูแม่กำไลนะคะ แม่ควานก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะแม่ควานก็ นึกสงสารพี่ใบบัวเหมือนกัน โอ้นึกสงสารพี่กำไลเหมือนกัน วิ่งร้องทั้งวันเลยวันนี้ ค่ะเราก็เอาพี่ใบบัวมาอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แยกมาไว้อีกที่หนึ่ง กอไผ่ประจำของเขานะคะ ไม่งั้นเล่นกันทั้งวันค่ะวันนี้ เอามาอยู่นอกหมู่บ้านนะคะ เป็นกอไผ่กอใหญ่มากนะคะ
จอยฮะ จอย จอย จอยดู ต้องเกิดจะจอยนะฮะ จอย เอา จอยมา
บัว
เยอะ
แล้วหน้าไปติดอะไรสีเขียวนะ
จอยดูจอย
ทาลิปสติกสีเขียวไง
ที่ ไอ้กันน่าจะจอยอยู่ฮะ ที่ได้ได้ ได้ เอานี่ เห็นไหมเห็นไหม เปิดอันนั้นฮะนี่ฮะ นี่
นี่ต้นไผ่ต้นใหญ่มากเลยนะคะ
ลอยยืนกันไหนลอย
ก็ใหญ่มาก
เอาปะความเกิด
แม่น้องสายฝนไงลูก
แม่น้องสายฝนหนูได้หนอนมาจากในปากมัน
ว้ายน่ากลัว แม่น้องสายฝน สายฝนเขาไปเข้าโรงเรียนแล้ว
สายฝนไปเข้าโรงเรียนไหน
โรงเรียนบ้านศาลาไงลูก
โรงเรียนบ้านศาลาเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไม
อันนี้พี่กำไร
แล้วทำไมพี่กำไร